เนเจอร์พลัสเป็นสารสกัดจากเห็ดหลินจือ 0811222033
กลับมาช่วงที่2ของเคาะไข่ใส่ข่าวนะคะ
แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะคุณนุ๊ก3 ขวดแค่2,000เองว่ะ
ค่ะ
คนละอย่างกัน
มัน
มัน
<laughs> รู้เลย
สรรพคุณหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่เหมือนกัน
อ่ะ แต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เรื่องสุขภาพเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยนะมีกี่ขวดที่ดีผมซื้อหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เป็นเรื่องอย่างนี้ทำได้กับพวกยากับของกินเนี้ยแต่กับเมียทำไม่ได้นะบอกว่าผู้หญิงดีเยอะไปหมดเอามาเป็นเมียหมดนี่ไม่ถูกนะ
นี่
ต้องมีเมียคนเดียว
เมียคุณให้พวกนี้พวกอะไรมีของอื่นที่เป็นให้กินกระถินเยอะๆกระถิน
ฮะ ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อะกฐินสรรพคุณอะ
มีสารหนูก่อนกระดูกกัดกระดูกให้ก่อน
เมียผมชอบซื้อกระถินไว้จิ้มน้ำพริก
นี่กระถิน ใบกระถินน่ะกินเยอะๆมันมีสารหนู
แต่
ทำไมคะ
อยู่
แล้วห้ามกินกล้วยด้วยฮะห้าม
ให้เมียกินนะ ให้
ห้ามกิน
ให้กิน
เมียกิน
กล้วย
กล้วย
ไหมให้เมียกินไหมให้เมียกิน
ฮะ ให้เมียกินดิ
ให้เมียกินอะไรดี
แล้วห้ามกินกล้วยน้ำว้าเลยอายุ
ให้
ห้ามกิน
ยืน
เมียกินอะไรดีมั่ง
กล้วยมา
108 ปีกินกล้วยน้ำว้าข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่ให้ห้ามเมียกินกล้วยให้เมียกินกระถิน
ก็ดอกกระถินก็จิ้มพริกเยอะ
หรือให้กินสารหนูไปเลยดีกว่า
มันดีเทคได้
มันไปเจอไป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันจับได้
อันนี้มันค่อยช้าๆผลเอฟเฟกต์มันช้าๆกร่อนกระดูกทีนิดทีนิด
แล้วเขาไม่ให้เรากินด้วยเหรอ
บอกเราคุณไม่ชอบ
ร่วมโต๊ะเดียวกันต้องกินด้วยกันนะ
คุณก็น้ำพริกมันปูอะไรให้เขากินสิใช่ไหมถ้าซื้อกระถินเยอะๆคุณก็อ้างว่าผมชอบอะไรว่าไป
เหรอ เอานี่ดีกว่าหอยนางรมอ่ะมันต้องกินกับกระถินเนี่ยหอยนางรมบีบมะนาวใส่พริกเผาอ่ะ
อ๋อตายเร็วกว่าตายเร็วกว่าเยอะเพราะมันมีเชื้ออะไรข้างในเยอะฮะ
อ้าวก็ดีสิ
เจออีโคไลก็ไป
ก็ให้กินหอยนางรมก่อนแก้มกระถินเนี่ย
อ้าวก็ดีสิ เออได้บวกบวก plus plus
มันพิรุธมากเกินไป
นี่ทั้งหมดนี้เราแบบขำๆเนาะโจ๊กพูดเล่นแต่เอาจริงไหม
อ๋อ คำข่าวพี่โจ เดี๋ยวพี่โสออเดอร์อะไร
เดี๋ยวโทษทีเถอะ
ดอกกระถิน
ไหนๆก็ผ่านมาถึงเรื่องนี้นะมีข่าวบ้างไหม
มีนี่เลยตั้งใจนำเสนอเลยเนี่ยค่ะคือสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานเรื่องที่นางแบบสาวชาวโรมาเนียนะคะเปิดประมูลความบริสุทธิ์ของตัวเองประมูลไปได้เกือบ2ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยเนี่ย86ล้านบาทเลยนะคะแล้วก็ผู้ที่ประมูลไปได้เนี่ยเป็นนักธุรกิจชาวฮ่องกงที่เขาไม่
โอ้โห
อืม
ประสงค์ออกนามนางแบบสาวคนนี้อายุ18ปีเท่านั้นเองชื่อว่า
บอกว่าก่อนไปนะกินฟาเลเซียอย่างน้อยล่วงหน้าสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนให้หมดสัก3
3 อาทิตย์ เออ
ขวดแล้วค่อยไป
คือเขาก็ไม่รู้ว่า
อืม
ไม่ได้เปิดเผยไงว่านักธุรกิจฮ่องกงคนนี้เป็นใครที่ยอมจ่ายเงิน86ล้านบาท
เฮ้ยอ๋อ
ผู้หญิงผู้ชาย
เนี่ยค่ะ
ฮะ
อะ
คนที่ประมูลได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายสิ
ต้องผู้ชายสิ
ผู้ชายดิ
อ๋อเนื้อผู้หญิง
ผู้ชายสิ
เฮ้ย
ผู้หญิงก็ประมูลให้สามีก็ได้ประมูลให้สามีไง
ผู้หญิงมันจะไปประมูล จริงเห
โอ้โห
เฮ้ย
รอ
โอ
ไม่แต่ผมจะบอ
้
นี่มารู้จักกับนางแบบคนนี้ก่อนชื่ออเล็กซานดรา
กว่า
เคเฟรนอายุ18ปีเท่านั้นนะคะเป็นชาวโรมาเนีย
เออ ซึ่งผมอ่านดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจไว้เลยนะตั้งแต่เขายังอายุยังน้อยๆอยู่อ่ะเขาจะเก็บไว้ขายเลย
ค่ะ หรอ
คุณต้องสวยด้วยนะไม่สวยคุณไปตั้งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
อ้าว
เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Indecent Proposal เลย
ใช่ใช่ใช่นั่นขายล้านเหรียญ
แต่
หรอ
โหนี่
ว่า แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยค้นพบว่าแล้วรู้ไหมว่าอันนี้เนี่ยขายผ่านเอเจนซี่นะ
ใช่ใช่มีเอเจนซี่ชื่อว่า
ได้20%ไม่เหรอ
Cinderella Escort อืม
เอเจนซี่เนี่ยก็คือ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ฟังมาว่ามันมีบริษัท manage เกี่ยวกับเรื่องหาอันเนี้ยแล้วก็มาขายเนี่ยเหมือนกับไปขาไปเหมือนไปหาข้าวจาก
อืม
ในหน้า
ท้องนามาแล้วก็มาทำแพ็กเกจจิ้ง
คือมันจะถาม
แต่หน้าเหมือนดาราเหมือนเดมี่มัวร์นิดๆนะ
ใช่ใช่
อืม
เดมี่มัวร์นั่นขายล้านหนึ่งใช่ไหมให้กับโรเบิร์ตเรดฟอร์ดใช่ไหมพระเอกใช่ไหม1 ล้านเหรียญเกิดติดใจขึ้นมา ขอซ้ำรอย <laughs> ขอซ้ำเหรอ
ไม่แต่อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าขายครั้งเดียวหรือว่าไง
ไม่รู้ดิว
ไม่
คืนหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวขอไป
ไม่มีรายละเอียดว่า
เอาสัญญามาดูหน่อย
ใช่ไม่มีรายละเอียดว่ายังไงแต่ว่าเธอบอกว่าเธอให้ทางตัวเอเจนซี่เนี่ยนะคะ Cinderella Escort เนี่ยบอกว่ามีสาวๆกว่า 300 คนที่ส่งคำร้องถึงเอเจนซี่เพื่อที่จะขอขายความบริสุทธิ์บนเว็บไซต์ของเราสาวๆจากออสเตรเลียยุโรปแอฟริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
อ่า
แอฟริกา
นี่พวกประเทศอาหรับและจากเอเชีย
ไทยมีไหม ไทยมีไหม
ความ ไม่
ก็เป็นข่าวคงน่าจะมีอ่ะ
ก็จะรวมอยู่ในเอเชียนี่ไหม
สาวไทยรักนวลสงวนตัวเขาไม่ทำงี้หรอกโถ่เอ้ย
เรื่องเนี้ย เนี่ยนะ มัน ตั้งชื่อดีนะ
ค่ะซินเดอเรลล่านี่ฮะ
ใช่แล้วเรื่องนี้เป็นบทพิสูจน์สองสามเรื่องเรื่องแรกเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ย ค่าสมัยโลกสมัยใหม่เนี่ยค่านิยมเปลี่ยนไป
เอางี้
สังคมมันอยู่ในสังคมนี้ต้องใช้เงินเยอะ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงสวยคุณยังเอาไหม86 ล้านเอาไหม
ใช่
เอาไหมคุณเอาไหมเอาใช่ไหม
เอาผมว่าเอาอันนี้พูดสารภาพเลยเพราะว่าทำไมรู้ไหมสังคมมันหล่อหลอมตอนนี้ให้เรารู้สึกว่าเงินมันสำคัญ
อืม
เพื่อไปจับจ่ายใช้สอยที่คนสมัยโบราณเนี่ยนะไม่ต้องมีอะไรเลยไม่ต้องมีโทรศัพท์ไม่ต้องมีรถดีๆไม่ต้องมีบ้านแพงๆ
อืม
อืม
อยู่กันจะมีความสุขหาเช้ากินค่ำข้าวมื้อนึงอร่อยอร่อยพอละร้านอาหารก็มีไม่ให้เลือกเยอะเดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วสิ่งที่อย่างสองคืออะไรรู้ไหม การพัฒนาของสื่อสมัยใหม่อย่างอินเทอร์เน็ต
นี่ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเอเจนซี่ออนไลน์ซึ่งมัน สามารถ manage เรื่องพวกนี้ได้
นี่เกิดไอ้หนุ่มฮ่องกงนั่นนะ
อืม
ไปบอกว่าที่จริงเนี่ยผมไม่แค่นายหน้านะให้เศรษฐีคนไทยจะว่าไง
ก็เป็นไปได้
โอ้โห
เห็นไหม
โอ้โอ้โอ้
โอ้โ
เอ
ถ้าใครไป
ห
อ
อยู่ฮ่องกง
ฮะ
บ่อยๆทำไมต้องฝากฮ่องกงไปฮ่องกงบ่อยหรือว่าไง
เขาอยู่ห้อง
ไม่ใช่คือหนุ่มนี่อยู่ฮ่องกงไงแต่เป็นนายหน้าอีกรอบหนึ่งประมูล
เขาเป็นนายหน้าอีกรอบนึง เป็นนอ
เป็น
ให้
มินีนอมินี
ตัวทอนอมินี
เรามีให้เศรษฐีไทยจะว่าไง
โอ้โห
แต่ต้องไปอยู่ตะวันออกกลางนะเงี้ย
ทำไมเขารู้เหรอว่าให้คุณดีน
เออ
พี่จะไปฮ่องกงกันเมื่อไหร่คะ
นะ
<laughs> เออ
เลยให้เข้าไปมาแล้วฮ่องกงอ่ะ
นี่
ไปดูไปติดต่อเนี่ยแหละนอมินี
ให้นอมินีจ้างเศรษฐีฮ่องกงใช่ไหม
ไม่แต่ ถามนิดนึง อย่างผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นสวยมาตรฐานของโลกไหม
ให้ผมว่าเขาหน้าเหมือนเดมี่มัวนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมชอบหน้านะผมชอบหน้าก็สวย
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเทรนด์เขาเนี่ยเป็นเทรนด์สวยมาตรฐานของโลก
หุ่นนะหุ่น
อืม
อืม
คือสวยแบบ ผู้ชายเอเชียก็ชอบ
หน้าเขาหวานนะ
ไหนเอาขึ้นมาสิ
ผู้ชายยุโรปก็ชอบ
หน้าเขาหวานดูเฉพาะหน้าพอหน้าเขาพอ
ไม่แต่ผมเชื่อว่านะผมเชื่อไม่ผมว่ามีแต่คนเอเชียเนี่ยแหละที่จะซื้อ เพราะเป็นผู้ชายอะเพรา
เหรอ
ฝรั่งไม่
อ๋ออ๋อ
ะว่าฝรั่งเขาไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไง
ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้น
ฝรั่งมันจนไม่มีเงินหรอก
ไม่ใช่ประเด็น
ไม่เขาไม่ให้ความสำคัญ
ไอ้คนที่รวยก็ไม่มีแรงแล้ว
เขารู้สึกว่าไม่มีความสำคัญ
คือ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
วอร์เรนบัฟเฟตนี่ 80เท่าไหร่แล้ววอร์เรนบัฟเฟตจะมีปัญญาทำอะไร
ไม่เขาเป็นเรื่อง
มันเป็นฝีมือในการจีบ แล้วก็ให้สมยอมกันทั้งสองฝ่ายนะ
เออ ใช่
ไม่ใช่แบบ
เอเชียนี่แหละที่จะนึกถึงว่าเฮ้ยเรื่อง
เอเชียไม่ต้องเสียเวลาเรื่องเยอะไม่ต้องไปตีตองมากเรื่องเยอะ
ค่ะ น้องน้องนางแบบคนเมื่อกี้นะคะนางแบบที่อเล็กซานดราเนี่ยเธอบอกว่ามัน ต้องเธอต้องการจะขายความบริสุทธิ์กับเอเจนซี่อันนี้แหละดีกว่าที่จะไปมอบมันให้กับเพื่อนชายในอนาคตที่ในที่สุดบางทีเขาอาจจะทิ้งฉันไปอยู่ดีนี่คือแนวคิดของ
อืม
นางนั่น
เธออะ
คือจะมีความสัมพันธ์กันนานมากกี่ครั้งหรือยังไงเขาไม่ตกลงกันใช่ไหม
เออ
แสดงว่า
เขาคงอาจจะคืนนึง
แต่
เราไม่รู้ว่าใน
อะไรเงี้ย
นางให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากกว่าความรักนะ
contract เขาเป็นยังไงอะ อื
ถูกถูก
คือคน
มันสะท้อนภาพปัจจุบันนะ
ไม่ใช่
ม
คือคนอายุ คนที่มีเงิน2 ล้านปอนด์ได้นะถ้าไม่ให้ลูกเศรษฐีก็แสดงว่าต้องมีอายุพอสมควรจะมีเรี่ยวมีแรง
เขาคงมีละพี่เออ
ทำไมต้องมีใช่ไหม
ไม่ได้ยินข่าว
อืม
เงินมีแน่นอน
ว่า เคยมีข่าวนามแล้วผมอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ว่า
เอาไปไม่ได้ที่ประมูลไปเนี่ยไม่ ได้ทำไหวนะ
ต้องการทำเป็นข่าว
เอาไปนั่งคุยเฉย
เหรอ
เอ๊ะเหมือนมันมีครั้งล่าสุดเรื่องใครนะ
เอาไปนั่งคุยเฉยใช่ไหม
ที่เอาไปแล้วก็เอาไปเป็นเหมือนแบบ ไปเป็นคล้ายๆ PR สุดแบบเอาไป
จีนนี่แหละ
เหรอ
จีนเนี่ยแหละเออเศรษฐีเอาไปเป็น
เอาไปเป็น PR
PR คือซื้อดาราใช่ไหมดาราญี่ปุ่นเออ
ญี่ปุ่นแล้วก็
ญี่ปุ่นเป็น AV
อืม
ญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อไปเป็นเหมือน
แต่ ต้องอยากรู้ไอ้หนุ่มฮ่องกงนี่มีเมียยัง
ไม่แล้วก็อันนั้นเนี่ยเขาอ่ะ
เขาเลยไม่เปิดเผยไง
ได้ทำให้คนทั่วโลกรู้จักบริษัทเขาว่าเขาค้าขายอะไร
ใช่ ใช่
อ่า
เหมือนเป็นการทำการตลาดให้บริษัทตัว
เหมือนเป็นการทำการตลาดอย่าง
เออ
เอง
เหมือน
หนึ่ง
แต่อันนี้เนี่ยไม่เปิดเผยนามเพราะแต่
จะ
มันว่าแน่นอน
ว่า แน่นอน
คงจะเป็นเรื่องของหยินหยาง
ไอ้หนุ่มฮ่องกงมีเมียเปล่า
ยินหยาง
ก็เลยไม่มีเปิดเผยไง
ก็ไม่เปิดเผยไง
เออ
อืม
แล้วจะไปเจอที่ไหน
ไม่บอก
ก็ไม่เปิดเผย
ไม่บอกด้วยอืม
อันนี้คือไม่ได้ทำการตลาดเหมือนเคสก่อน
กี่รอบก็ไม่บอกใช่ไหม
เหมือนมันเป็นราย
ก็คงคืนหนึ่ง
อันนี้เนี่ยผมว่ามีน่าจะมีในสัญญา
ละเอียดในสัญญาด้วยนะไม่รู้
ก็คงเป็นคืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
เหรอ
คืนหนึ่งเริ่มแต่วันไหร่ทุ่มหนึ่งเหรอหรือไง
คืนหนึ่งแต่ต้องมีรายละเอียดต่อท้ายว่าต้อง
เช็คเอาท์ตอนเที่ยงเหรอ
ผ่านจุดนั้น
ต้องผ่านทุกจุด
ไม่เพราะว่าทำไมรู้ไหมบางทีเนี่ยเขาบอกว่ามีคนเล่าให้ฟังนะเศรษฐีที่อายุมากอย่างที่คุณบอก
อืม
บางทีพยายามแล้วพยายามอีกคืนนึงนี่ยัง
มันไม่ไหวใช่ไหม
เหรอ
ไม่ไหว
แต่คุณผมไปเจอกรณีเช่นนี้นะผมว่าตลกมากเลยนะเกือบผมยังมีเรื่องตายรอดฝ่าตีนมาได้นะ
ฮะ
ตอนนั้นผมไปเป็นล่ามให้คนฝรั่งเศส
อืม
แล้วไปที่แม่สอดใช่ไหม ก็มันก็งบน้อยคือผมไปเป็นล่ามให้เขาก็ตะเวน
ชีวิตจริงก็เปล่าเนี่ยแหม
สัมภาษณ์เรื่องชลประทาน
อ้างเป็นล่ามนะ
จริง
ล่ะ
คือไปเองอ่ะ
ๆมันทำปริญญาเอกมหาวิทยาลัยจานี่ซอบอนใช่ไหม ไปสำรวจ ระบบชลประทาน
สาวรปารีสใช่ไหม
ใช่ระบบชลประทานในประเทศไทย ก็ไปนอนที่โรงแรมไอ้ในแม่สอดนะบอกงบไม่น้อยนอนห้องเดียวอะไรกันสองเตียงนะ
อืม
แล้วมันก็ไปเจอผู้หญิงที่เขาอย่างว่ามาเสนอตัวนะ50 บาทนะ
เนี่ยสมัยก่อน50
50บาท
บาทนี้ถ้าเท่าไหร่
น่าจะแพงอยู่
2510 บาท13อ่ะ
ก็อาจจะ2,000
มากกว่า
50 บาท
ไม่ก็เท่ากับ 2,000ตอนนี้
เที ยบมูลค่า
ใช่ใช่ก็2,000นะตอนนั้น2,213
ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
ชาม5 บาท3 บาท5 บาท5 บาทแล้ว
อ๋อก็เยอะ
ก็เท่ากับ
ใช่ไหม โอเคเสร็จแล้วมันก็บอกเฮ้ยจะอยู่ออกไปข้างนอกกันนะเพราะอาจจะมีธุระกับผู้หญิงคนนี้หน่อย
อืม
ใช่ไหม มันก็ออกมาก็พบ สักพักหนึ่งก็ออกมาผมก็นั่งไปแล้วแต่กลับมาบอกว่า ผู้หญิงมาฟ้องบอกพี่ เพื่อนพี่เขาไม่จ่ายตังค์ให้หนู
อ้าว
นะ พี่ไปทวงให้หน่อยสิ
แล้ว
ฝรั่งเศสนะ ผมถามว่าทำไมอยู่บอกเขาไม่สามารถทำให้ไอบรรลุไคลแม็กซ์ได้ไอเลยไม่จ่าย บอกเฮ้ยจะบ้าไม่ได้มึงจะบรรลุไม่บรรลุมันต้องจ่ายเงินทั้งนั้นนะไม่งั้นมีปัญหาแน่นอน
อืม
เออเออ
ใช่ไหม มีปัญหาแน่นอนล่ะแล้วเราจะนอนโรงแรมนี้ไม่ได้ก็ได้เขาบอกไม่เป็นไรไอรับผิดชอบเองบอกผมว่าซวยแน่นอนเลยนะ
อืม
ผมนอนแทบไม่หลับ <laughs> มีด้วยว่าในฝรั่งเศสมีเหรอมึงขึ้นไปนอนผู้หญิงแล้วก็ถ้ามึงไม่ไคลแม็กซ์แล้วก็ไม่จ่ายเงินให้เขามีเขายอมเหรอเขายอมเหรอ
นี่นิสัยไม่ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
แล้วเป็นไงแล้วสุดท้ายว่าไง
ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผู้หญิงก็เฮ้ยรู้สึกผมให้ตังค์ผู้หญิงคนนั้นไปนะ
โอ
ผมให้ไปแทน้นะ
เหรอ
ผมให้แทนแล้วไม่เดี๋ยวพี่จ่ายก็แล้วตอนนั้นผมเงินเดือน 1,600 บาท
โอ้โห
อ๋อ
แล้วตื่นเช้ามาก็ปรากฏว่าถังน้ำมันเขาน่ะมีน็อตประตูเนี่ยมันมีน็อตเข้าไปยัดอยู่ข้างในไว้
หืม
<laughs> เปิดไม่ได้ไง ก็มีเหล็ก
อ๋อรถใช่ไหม
โดนแกล้งไง ฝังน้ำมันอ่ะโดนมันมีกุญแจเข้าไปใช่ไหมมันใช้กุญแจใช่ไหมมันมีน็อตเหล็กอะไรสปริง
อ๋อ
สมัยก่อนนะ
เข้า ไปอุดข้างในไขกุญแจไม่ได้มันน็อตคาอยู่ไงถ้าเติมน้ำมันเติมไม่ได้ไง
โดนแกล้งโดนแกล้ง
อ๋อ
ต้องให้ช่างแค่มาเกือบตาย
อ๋อ
เขาโดนแกล้งนั่นแหละ
เอาคืน
50 บาทเอาคือ
50 บาทเอาคืนแต่ผมแค่ผมให้ตังค์ผู้หญิงแล้วน้องไปอย่าไม่เป็นไร
อื ม
บอกให้อยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วมึง ไม่งั้นตายเอานะ
อ่า
ว่าให้มีธรรมเนียมในฝรั่งเศสอย่างนี้ไอ้ฝรั่งเศสไอ้ทำอย่างนี้บางได้ป่ะล่ะ <laughs> แมงดาเป็นเสียบปฏิบอก
เออ
ตลก
เออค่ะเอามาที่คลิปในออนไลน์หน่อยไหมคะคือในช่วงที่มีข้อถกเถียงเรื่อง Uber กับแท็กซี่ Uber กับแท็กซี่มิเตอร์ปกติเนี่ยนะคะ
อ๋อปาร์คแท็กซี่อ่ะ
ใช่ค่ะมันก็เลยมีคนที่เขาแบบ โดนพฤติกรรมแย่ๆของคนขับแท็กซี่เนี่ยออกมาเปิดเผยอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะเป็นระยะระยะกับคลิปล่าสุดเนี่ยค่ะเป็นคลิปของคนขับแท็กซี่ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะนี่เดี๋ยวหลายคนอาจจะได้ดูแต่ว่าถ้าบางคนไม่ได้ดูคลิปอันนี้กันก่อนละกันชมกันค่ะ
อ่ะ
ขอโทษนะคะไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ คุณอ่ะทำไมทำแบบนี้ ไอ้โอ๊ตไม่ ไป จอดมาจอด ทำไมทำแบบนี้คะ ให้ไปจอดจอดจอด ทำไมคุณทำแบบนี้อะคะ อ้าวเธอเรื่องไหม ไม่ได้เรื่องมากคุณออกนอกเส้นทางด้วย คุณออกนอกเส้นทางแล้วคุณ ไปฮะช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
เอาถุงก่อนถุง
ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อยค่ะ
ไอ้โอ๊ย
มึง อยากจะลองของกูอีกแล้วนะให้มึงลงไปเลย
เนี่ยจะขอถุงมากไม่ไปพี่จ๋าพี่จ๋าพอแล้วนะขอบคุณนะคะ
ลงไป
แม่ลุง
มึงตายไหม
นี่ก็ลุงนะ
จะไปไม่ไป เอาของมึงไป
มึงไปอันนู้นด้วย
ไป
ถุงนู้นด้วย
ไป
เอาถุงนู้นมาด้วยพี่ถุงนู้นมาด้วย
แล้วมึงไป
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้โดยสารเรียกจากประตูน้ำจะไปจรัญสนิทวงศ์แล้วก็คนขับแท็กซี่ที่ชื่อว่านางผุษดีอัญชันพาดขับรถแท็กซี่สีชมพูหมายเลขทะเบียนททหารรอเรือ 2195 กรุงเทพเนี่ยค่ะก่อเหตุก็คือไล่คือขับอ้อมก่อนขับอ้อมเพราะผู้โดยสารเขาไปท้วงติงขึ้นมาเธอก็โมโหโมโหเสร็จก็ไล่ลงอย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะคือเขามีเด็กมาด้วยก็คือประมาณว่าแบบที่ดูแล้วแบบมันน่าสงสารก็คือพอเด็กยังไม่ทันจะลงเลยอ่ะคือคุณแม่คุณป้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอาของพลุงพลังลงจากรถเด็กยังไม่ทันจะลงเลยนี่ก็ขับรถไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบแม่ต้องบอกเฮ้ยลูกฉันลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กก็ร้องไห้เนี่ยนะคะแต่พอเกิดเรื่องอันนี้ขึ้นมาเนี่ยในโลกออนไลน์เขาก็เลยไปขุดประวัติของโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีเนี่ยอย่างในพาดหัวข่าวเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่า ขุด 10 วีรกรรมแสบป้าแท็กซี่โจทย์จันว่อนโซเชียล10 วีรกรรมแสบของป้าโชเฟอร์แท็กซี่ในตำนานมักเลือกก่อเหตุกับผู้โดยสารสาวชอบพาอ้อมโมโหร้ายขับกระชากตอนลงจากรถนะคะแล้วก็มีทั้งแบบ เนี่ยพฤติกรรมเขาก็จะซ้ำๆกันตั้งแต่ปี 55 จนล่าสุดคือปี 60 ก็ยังทำอยู่เนี่ยนะคะก็คือบางทีผู้โดยสารไม่รู้จักทางก็ขับอ้อมบ้างหรือแกล้งขับช้าบ้างขับกระชากบ้างไล่ลงจากรถหรือบางทีเนี่ยผู้โดยสารลงจากรถไปแล้วพอโดนไล่ก็ขับออกไปเลยก็เอาทรัพย์สินของเขาไปด้วยแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วที่สังคมเขาตั้งข้อสงสัยก็คือว่า แล้วเธอก็ยังยึดอาชีพขับรถแท็กซี่อยู่
เออ ทำไมไม่เข้าใจ
นี่มันเป็นเพียง 0.01% ของแท็กซี่
แล้วเขาตามหาตัวเจอยังอ่ะ
เจอแล้ว
เหรอ
เจอแล้วเจอ
เจอแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
แล้ว เจอแล้วก็คื
แต่สังคมไทยทำอะไรกับคนนี้ไม่ได้นะ
เอาไปเป็นนางกวักเหรอ
อในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกนายสุกรีนะคะบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลศูนย์ประวัติผู้ขับขี่รถสาธารณะพบว่าในช่วงปี 59 ถึงปี 60 นางผุษดีมีบันทึกการร้องเรียน 11 ครั้งแบ่งเป็น
โอ้โห
59 ถึง 60 1 ปีเนี่ยนั่นน่ะสิ
แล้วเขาปล่อยมาได้ไงอะ
11 ครั้งโดนร้องเรียนแบ่งเป็นขับพาผู้โดยสารอ้อม 3 ครั้งแสดงกิริยาไม่สุภาพ 5 ครั้งไม่ส่งผู้โดยสารตามที่ตกลงกัน 3 ครั้งนะคะสำหรับข้อสงสัยที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าใบขับขี่รถสาธารณะขาดการต่ออายุตั้งแต่ช่วงปี 58 แต่เหตุใดจึงขับรถได้นายสุกรีเล่าว่านางผุษดีเป็นบุคคลที่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะแต่ขาดการต่ออนุญาตซึ่งการที่นางผุษดีฝ่าฝืนไม่ต่อใบอนุญาตมีเพียงโทษปรับ 2,000 บาทแล้วก็จะถูกลงโทษปรับทุ ครั้งที่มีการร้องเรียนทางกรมขนส่งทางบกไม่สามารถไปบังคับให้ดำเนินการต่ออายุได้นะคะล่าสุดผู้โดยสารร้องเรียนนางผุสดีเข้ามาเมื่อ 17 กุมภาพันธ์เรื่องขับรถออกนอกเส้นทางแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยก็มีการร้องเรียนมาเป็นระยะระยะอย่างไรก็ตามขณะนี้กองตรวจการขนส่งทางบกได้พยายามติดต่อนางผุสดีให้มารายงานตัวแต่ยังไม่สามารถติดตามได้คาดว่าเจ้าตัวเนี่ยกลัวความผิดเนื่องจากมีหมายจับข้อหาลักทรัพย์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วยอ๋อ
โอ้
อืม
มีหมายจับแต่ยังจับไม่ได้
ที่ขโมยของ
ลักทรัพย์
ลูก ลูกค้าไป
ขโมยของของ
ไปมีอาการทางจิตหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะมีนะผมว่า
นะ
น่าจะมีน่าจะมี
ดูโมโห
ดูโมโหร้ายดูโมโหร้าย
ฉุนเฉียวโมโหร้ายอ่ะ
ไม่แต่
อืม
ระบบของสังคม
ใช่
ของรัฐไทย
เออ
รวมทั้งอื่นๆในสังคมที่เป็นกลไกอ่ะ
ค่ะ
ป้องกันเรื่องอย่างนี้ให้คนเราในสังคมไม่ได้นะ
อืม
ไม่
ใช
น่าเป็นห่
เรื่อง
่
วง
คือแล้วมันเป็นความผิดซ้ำซากด้วยนะคะตั้งแต่ปี
อืม
อืม
55 เนี่ย
เขาว่าอะไรนะไม่สามารถทำไม่สามารถ
จนถึงปีเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
แปลว่าตลกอ่ะแปล
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ก็นี่เรื่องมันเล็กไงต้องเรื่องใหญ่ๆอย่าง Uber เข้ามาอย่างเงี้ย
ว่าตลก ทำไม ไม่ยึดใบขับขี่
อืม
เขาบอกว่ามันจะเป็นแค่โทษปรับเนี่ย
ทำไมไม่ยึดใบขับขี่อ่ะ
โทษปรับเวลาที่โดนร้องเรียน
แต่มีหมายจับด้วยนะเอาบวกกันเข้าไปอีกหน่อย
อืม
เออ
อ่า
คือมีหมายจับเนี่ย
เออแต่นี้มีหมายจับ
ไม่เข้าใจ
อันนี้ก็คือยังไม่เข้าใจว่าหรือว่ายังต้องบูรณาการ
อืม
คุณต้องเข้าใจนี่ประเทศไทย
อ๋อ
This is Thailand man. This is Thailand. Hey you, this is Thailand, you know. Huh? This is Thailand, you know.
โอเค
ไม่แต่อยู่ประเทศเนี้ย มันต้องปกป้องตัวเองให้เป็นนะ
จริ
Yes yes แต่
ง
หร
ถ้าคุณมีปืนนะ
จร
ื
ิ
ถ้า
ง
อทุกที่
มีปืนต้องเอาไว้ท้ายรถนู่น
หรือทุกที่ก็ต้องปกป้องตัวเองไหม
ถ้ามีปืนคุณต้องไว้ท้ายรถใส่กระเป๋าไว้แล้วแยกปืนจากแมกกาซีนออกกัน
อย่างประเทศอื่นเนี่ย มันยังมีกฎหมายคอยช่วยเหลือป่ะ
กฎหมายแล้วคือเขาเข้มงวดแล้วทุกคนเนี่ยเคารพกฎหมายกันมากไงคะคือทุกคนก็จะเคารพกฎหมายแต่บ้านเรานี่แบบ
แต่มันก็โอเคมันก็คงมีประเทศที่แย่กว่าเรานะ
ประเทศไทยไม่เคารพกฎหมายแม้ทั้งเจ้าหน้าที่ไม่เคารพกฎหมายเลยคุณ มันก็จะปล่อยเขาบุกรุกป่าทั่วประเทศเป็นล้านล้านไร่ได้ยังไงเพราะเขาไม่เคารพกฎหมายไม่ทำตามกฎหมาย
เออ
ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
เออ ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เคารพกฎหมายสักอย่างแล้วคุณจะเคารพให้คนไทยไปเคารพกฎหมายได้ยังไง
แล้วอย่างเรื่องโชเฟอร์แท็กซี่อย่างเงี้ยเขาไม่มีข้อมูลที่ลิงก์กันเลยใช่ไหมว่า ก่อนที่จะรับมาเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยมันต้องมีข้อมูลว่าเอ้ยโดนร้องเรียนของกรมการขนส่งทางบก
เออ
อันนี้รถส่วนตัวหรือว่ารถ
ต้องมีแบบ record
ไม่
ของ
เอาไว้
น่าจะรถส่วนตัวนะ
ตัวเอง
ไม่นะน่าจะเป็นรถสหกรณ์รถเช่าใช่
สีชมพู น่าจะรถเช่า
รถสกอร์แล้วปล่อยไม่ต่อทะเบียนได้ไง
ที่ฟังข่าวมาก็รถเช่าอืมอ๋ออ๋อรู้แล้วที่ฟังข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยไม่ใช่ของผุสดีคือรถมีเจ้าของอีกทีนึงแล้วผุสดีเนี่ย
ไม่ต่อทะเบียนได้ไง อ่า
ให้เช่า
ไปเช่ารถมา
เช่ามาแล้วรถไม่ต่อทะเบียนได้ไง
ไม่รถต่อ
ไม่แล้ว
รถต่อ
ตัว
รถต่อแต่ตัว
ทะเบียน
ใบขับไม่ต่อ
ใบ
เจ้าของควรจะเลิกให้เช่าแล้วนะ
อืมถ้าได้ยิน
เออหรือเขาหรือเขาแบบไม่สามารถไปดูแบบ Data ไม่มี Database ที่แบบไปดูได้ว่าผุสดีเนี่ยเป็นใครเคยมี
อ๋อเขาไม่แจ้งเหรอเวลาโดนหมาย
อ
นั่น
จับเนี่ย
ืม
น่ะสิไม่รู้ว่าโอ้โอ้
ไม่แจ้งไม่แจ้ง ไม่คือถ้าเผื่อมีหมายจับถ้าเผื่อเราเป็นคนธรรมดาเราก็จะไม่รู้
แต่ตอนนี้เจ้าของรู้แล้วล่ะ
เออเจ้าของก็รู้ตอนนี้แหละ
ใช่ แล้วผุสดีก็รู้ตัวแล้วด้วย
อืม
คุณคงเลิกขับแท็กซี่ไปแล้วล่ะ
เรื่องยังจับไม่ได้
ถ้าใครเห็นหน้าเขาไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่หรอก
แต่คงไปทำอย่างอื่นซึ่งก็คงถ้านิสัยแบบเดิมก็คงต้องระวัง
เออ
ใช่จะไปทำมาหากินให้บริการนะ
คงไม่กล้าขับใครเห็นเขาไม่กล้าขึ้นแล้ว
อืม
อืมอื
อืมอืม
ถ้าคุณเพชรบอก
อืม
แม่มันมีคันเดียวพอดีคุณเพชรต้องขึ้นไปทำไง
ถ้าไม่มีทางเลือกอ่ะ
คุณเพชรต้องขึ้นไปทำไง
เธอจะขับอ้อมพฤติกรรมเธอเธอจะขับอ้อมขับอ้อมไ
อืม
คือจริงๆเสี่ยงเหมือนกันนะเวลาขึ้นแท็กซี่เนี่ย
ป ค่ะ
เราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอคนแบบไหนแต่แท็กซี่เองก็ไม่รู้ว่าจะเจอใคร
ใช่
ใช
ใช่
่
เพราะฉะนั้น
ทุกคนมีสิทธิ์
ใช่
ต่างคน
มันเหมือนกัน
โดนปล้น
ต่างเสี่ยง
มันเหมือนกัน
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์จี้ด้วยกันเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าลักษณะอย่างพอ Uber เข้ามาเนี่ยมันมีระบบ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบขั้นตอนหนึ่งอย่างน้อยมันมีลงทะเบียนชื่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
ของทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย
สบายใจอ่ะ อืม
ก็ขนาดข้างหน้านี่เราเรียกแท็กซี่10 คันเนี่ย ไม่ยอมจอด11 คันน่ะ
ถูกถูกถูก ถูกเรียกผิดไปคันหนึ่งนะ
เออ
เออ
ร้ายอ่ะใช่ไหม
เออ คือ Uber มันก็เลยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบคนเขาก็สบายใจ
เออ แต่เมื่อกี้ มีแท็กซี่มันเดินวนดูมอเตอร์ไซค์บ้างไหม
ฮะ
มอเตอร์ไซค์นะ
ฮะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ประเทศไทยที่เขาจะมี GP Motor Rally เนี่ยนะ
อ่า
ดูทักษะการขี่มอเตอร์ไซค์ของคนไทย
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม เห็นไหม
ต้นสำคัญเปล่า
ร้ายนะเห็นป่ะนี่
ทำไม
เดี๋ยวคุณดูแท็กซี่อ่ะเฮ้ยเห็นป่ะ
อ๋อยกล้อ
ยกล้อ
เฮ้ยผมเจอเป็นประจำเลย
เห็นไหม เห็นป่ะเห็นป่ะเออเห็นป่ะ
โอ๊ย
เก่งไหม
เออ
เห็นป่ะเก่งไหมเห็นป่ะเก่งป่ะ
ผมเคย
เห็นไหมโอ้โหยกล้อคู่เห็นป่ะ
นี่อยู่
นี่
เตรียมไปบุรีรัมย์เปล่า
นี่เห็นป่ะ นี่เห็นป่ะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
นี่คือเพื่อนถ่ายว่างั้นเถอะ
เข้าไปในบ้านก็
โอ้
ก็
อะไรบ้านนี้สวยต้องซ่อมรั้วด้วยนะเออต้องซ่อมรั้วด้วยนะ
ไม่ใช่บ้านตัวเองเข้าไป
เออ
ค่ะ
ไม่แต่ผมเจอเป็นประจำนะแล้วผมเสียวเสียว
เคยเจอตอนแบบ เคยเจอแบบเวลาเช้ามืดอะ
โอ้พนักงานตัดใหม่เนี่ยเจอประจำเลย
เออตัวใหม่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 เรา
พนักงานเจอเป็นประจำ
ตัวใหม่เราเนี่ยจี๊ดเลย
พนักงานตัดใหม่เยอะตรงค่ำๆเนี่ยนะ
แล้วมาแบบว่าอะไรอย่างงี้นะ
นอนมา
อืม
ทางโค้งด้วย
นอนมา
นอนมาเลย
กลัวกลัวจะนอนไปแล้วมาโดนเราเนี่ยเด็
เออ
เออจะกลัวจะมานอนอยู่ใต้ล้อรถเราอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวมากเลยอะ
ใช่ คือถ้ามาสองค่าคนเดียวไม่เป็นไรเราไปกระทืบซ้ำอีกทีก็ได้นะ
ไม่แต่ว่าถ้าผมเจอนะแล้วขับแซงผมไปแล้วเจออะไรอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
ผมชะลอแล้วผมจอดให้เขาไปไกลๆก่อนเลย
โอ้โห
ถ้าเขาไปนอนอยู่ใต้รถ10 ล้อทำไงคุณต้องลงไปช่วยเขาไหม
เขามาเป็น เขามา เขามานะเขามาเป็นแก๊งนะพวกนี้นะแล้ว
โอ้น่ากลัว
ใช่
เขาก็
มาก
ใช่มากันเป็นแพอะ
มาแบบ
ก็บอกตำรวจประเวศแล้วกันถ้าอุดม
มากัน
เฮ้ยแต่
แถว
สุขอ่ะ
ว่า
ถนนใหม่พวกคุณน่ะ
ใช่ใช่แต่ผมสงสัยมากเลย จะมีรถ มูลนิธิ รอ standby อยู่เสมอ
ก็รอเก็บศพอ่ะ
ไม่คือเขาเหมือนแบบ แต่เขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องจับอะนะแต่ว่าผมก็เข้าใจอะแต่ว่า
รอเก็บศพอ่ะ
ก็คือเหมือนมาคอยคอยคอยเก็บอะไรหรือเปล่าไง
เก็บศพอ่ะ
แต่จริงๆได้จะแจ้งตำรวจอะไรบ้างนะผมว่า
ใช่
จริงๆ
มันก็จ้างไม่มีงานทำเลยเขามีงานทำสิ
เด็กแว้น เด็กแว้นแข่งรถบนทางสาธารณะอะไรอย่างงี้มันมีม44นะคะเขายังไม่ได้ยกเลิกนะมันยังใช้อยู่ไม่ใช่
อ๋อเออ
นี่คือประเทศไทย
หรอ
This is Thailand I told you this is Thailand ประเทศที่กฎหมายไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอเคโอเค ค่ะ
This is Thailand you know <laughs> ฮะ
อ่ะ มาที่ไหนๆพูดเรื่องแบบการเดินทางรถแล้วไปที่อะไรนะ
seat belt อ่ะ
เรื่องนกแอร์หน่อยไหมคะนกแอร์กับกรณีที่ให้ผู้โดยสารลงแล้วนกแอร์เนี่ยมีกรณีเกิดขึ้นแบบหลายครั้งมากเลย
อ๋อ
แต่ว่าครั้งนี้เขาบอกน้องแอร์ไม่ผิดนะ
กับเรื่อง ใช่ใช่ใช่คือแต่มันก็ยัง
ผู้โดยสารมีปัญหานะ
เขาบอกว่าผู้โดยสารมีปัญหา
ชี้แจงกัน
ผู้โดยสารมีปัญหา
แล้วได้ข่าวก็โดนผู้โดยสารอื่นลุมด้วย
ไม่ลุมควักจ่ายเงินคนละบาทแล้วเรียอะไรให้ซื้อตั๋วลงไงคือผู้โดยสารคนที่เป็นบอกขึ้นไปบอกป่วยมาผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลใน2
เหรอ
วันนะ
ค่ะ
เป็นเมียรองผู้ว่าการภาค
ค่ะ
5ตำรวจภาค 5บอกขึ้นไปแล้วบอกว่าไม่ค่อยสบายนะแอร์บอกเอาไม่สบายแล้วขึ้นมาแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาเป็นอะไรบนเครื่องบินทำไง
ใช่ คือเขา อาการเขาคือน้ำในหูไม่เท่ากันเขาบอก
ใช่
อืม
อย่างนี้
แล้วก็
อืม
บอกว่า แล้วมีใบรับรองแพทย์มาให้ขึ้นเครื่องบินได้มีไหม
อืม
บอกไม่มีไม่มีงั้นเซ็นหนังสือรับรองหน่อยไหมว่าจะไม่เอาความ
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เกิดอะไรความจะบอกไม่เซ็นเขาเกิดฉัน
ใช่ไหม
ถ้าเครื่องบินตกตายอ่ะเอาผู้โดยสารคุณเอาเครื่องบินตกไปแช่งกันอีก ก็เลยไม่ยอมเซ็นไม่เซ็นก็ขอเชิญลงไป
อืม
อืม
กัปตันก็เชิญลงไปบอกโอ้ยลงมาได้ไงเงินจ่ายไปตั้ง 4,000 บาทอ่ะ
ค่ะ
เถียงครึ่งชั่วโมง ผู้โดยสารคนอื่นก็บอกอ่ะงั้นเรียกอะไรคนละบาทแล้วกันจ่ายให้ป้าไป
<laughs> คือแต่
แล้วก็เลยเข้ามาฟ้องลงนี่ไง
ไม่แต่ว่าคือมันเป็นเรื่องไปบอกยังไงเขาถึงไม่ให้ขึ้น
คือเหมือนกับเธอไม่สบายอยู่แล้ว
ไม่สบายเขาปกติเขาให้ไม่สบายเขามีปัญหาเหมือนกันไม่สบายไม่สบาย
ไม่สบายถึงขั้นยังไงบางทีไม่สบายหลายคนผมก็เห็นเงียบๆไว้
อืม
ก็เงียบไว้แต่คุณไปบอกเขาทำไมอ่ะ
แล้วก็
อืม
คือตัวผู้โดยสารเนี่ยไปบอกแอร์เองใช่ไหมคือเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นคืออันเนี้ยเป็นสายการบินนกแอร์จากกรุงเทพไปอุดร
อืม
แล้วเธอกำลังจะกลับอุดรแล้วก่อนหน้านี้เธอเข้ารับการรักษาตัวก่อนคือแบบมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันแต่ว่าก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะกลับอุดรทีนี้ก็คงจะเกิดอาการมั้งเกิดอาการก็เลยบอกแอร์พอ
อืม
อืม
บอกแอร์ขึ้นมาเนี่ยอาการของน้ำในหูไม่เท่ากันขึ้นไปเนี่ยความดันอากาศมันแน่นอยู่แล้วเขาก็เลยขอดูใบรับรองแพทย์ซึ่งก็ไม่มี
เมาเครื่องบินอ่ะ
คือทางนกแอร์ก็บอกไม่มีใบรับรองแพทย์ก็เลยไม่สามารถที่จะให้โดยสารไปได้แล้วจะให้ลงนามรับรองการเดินทางเนี่ยเธอก็ไม่ลงก็เลยต้องมีการเชิญกัปตันผู้ควบคุมอากาศยานก็ตัดสินใจยกเลิกการเดินทางของคุณคนนี้ค่ะคุณยศวดีปานเง่าอายุ54ปีเป็นภรรยาของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค5พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่านะคะก็เลยต้องเชิญลงไป
เออ อืม
อันนี้ก็ทางนกแอร์เขาออกมาชี้แจงขั้นตอน
แล้วก็แฟนเขาก็เลยไปโพสต์ในนี้บอกว่าอะไรนะ บริการไม่ดีไล่ผู้โดยสารลงเครื่องบิน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีคนอินตามเข้าไปด้วยเยอะแต่ไม่มีคนบอกผมไม่นั่งบนโดยสารบนเดียวกันเขาก็เลยมาบอกว่าเป็นอย่างนี้
คือบางทีเรื่องบนอินเทอร์เน็ตนี่ต้องอย่างที่ว่าเราย้ำอะนะ
ใช่ต้อง
ต้องตรวจสอบ
มันต้องฟัง
ระวัง
ใช่ใช่
ให้เคราะห์
แต่คนที่ได้อ่านรอบแรกก็เขาจะผิดไปแล้วนะ
ก็ใช่ไงก็คือว่าบางที
เพราะไม่เลยเพราะว่าด้วยความที่นกแอร์เนี่ยเขาเคยมีปัญห
ใช่
มีเคสบ่อย
าแบบ บ่อยอะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวก็กระจกร้าวบ้างเดี๋ยวนกบินเข้าใบพัดเดี๋ยวมีแบบคือ
อืม
จนกระทั่งเขาบอกว่า
หลายหลายเรื่องไง
คุณพาทีใช่ไหมเจ้าของใช่ไหม
ไปนั่นไง
พอเปลี่ยนชื่อเป็นพอทีได้ไหม
ไปแมสซิงเกอร์ด้วย
เออคุณพาดีก็ไปออกแมสซิงเกอร์ด้วยนะ
เดี๋ยว
เป็นนกเหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ นกอินทรีมั้ง
เอาเหยี่ยวอ่ะ
นกอินทรี
อ๋อ
นก
นกอินทรี
นก
อินทรีใช่ไปแต่ว่า
เขาว่าเขาชื่อที่นกแอร์เพราะเขารู้จักคนชื่อนกนี่
ฮะ อะไรนะ
เขามีแอร์คนหนึ่งชื่อนก
อ๋อ ฮะ
เอาเบรกแล้วเอา
ฮะ
<laughs>
เบรกเบรกเบรกเครื่องบินก่อน
เบรกเครื่องบินก่อนเดี๋ยว
<laughs> เหยียบเบรกก่อนนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
เออ